เมืองโตลาดป่าเสใสทุกเมื่อนี้ดินหักแย่งไงพวงหอแก้วองค์คนเจ้าเป็นเจ้ากรุณาเมื่อไผ่โพดโพดกันน้อยได้ยอมแล้วเสย
เมื่อนานเอง พระบาทน้อมพระเวสสันตรราชเจ้า ตั้งต่อเสนา ว่าเสนาเอ๋ยพวกท่านทั้งหลาย สั่งสิมาว่าให้กันคืนกล่าวคืนโอ้ยเมือง บ้าน โอ้ยเฮานี่เป็นคนอันตรพานแท้จังไรเถอะขับไล่คนพวกไผกับทั้งฝูงโคตรเสือสังขาเถือกไล่หนี คนอัปปีจำมันหายสิเป็นนายของราชบ่ควรแล้วพวกอำมาตย์หากแต่แนงนายขา หาเรื่องว่าบ่ดีนะคนอัปปีของเมืองบ้านขึ้นเมื่อเมืองมันสีลมพอพยามนะบ่ รู้ มาสีสนชัยเพิ่นกะฟังความไผ่จึงได้ขับไล่ขาโอ้ยหนีบ้าน ห่างนครโอ้ยหนีบ้าน ห่างนคร โอ้ย โอ้ยเฮาจึงได้มานอนลีกลางไผ่แก่หมูข้างจึงได้มาอยู่ข้างกลางดาวเพื่อนหมูลิง ความเป็นจริงคนขวางหายชาวเมืองก็แหนงนายเชิญนายบ่าวกับทั้งพระพ่อเจ้าบอกบุญเลี้ยงให้ห่างไกล เจ็บหัวใจยังบ่แล้วสิมาเชิญ ไว้บ่เป็น ตามนะโอ้ยพระเวทเป็นคนป่าบ่ควรเมื่อสืบสร้างไว้เมืองบ้านสิเก่าหมองผิดตามของโบราณแล้ว คนบ่ดีสิเป็นใหญ่ ก็ยอม เอ๋ยบ่ควรเมื่อตุ่มไผเป็นพญาเผาบ้านไว้เน่าสร้างว่านางของผิดทำน้องของเขา โบราณเฮาของประเทศคือดังพระเวสสันตละลาสเจ้า โอ้ยคนหายนะอย่าได้เสือ โอ้ยคนหาย อย่าได้เสือ โอ้ย โอ้ย เดิม ปานี้ พระเวสสันตละลาสันเจ้า นะแถลงต่อเสนาวาเสนาเอ๋ย พวกท่านทั้งหลาย สั่งเสียผ้ากันเสินให้เต้าคืนโอ้ยเมือง บ้านนะโอ้ยมันหากเป็นการหวนหายเสนาเอ้ยได้กล่าวขอให้ฝูงพวกเป้ากับทั้งฝูงโคตรเสือให้เมื่อสร้างแต่งนครนะแสนสิวรหลายครั้งบ่ขึ้นเมื่อให้คนสา ดอกจุม เนยโอ้ยพระเวทเป็นคนป่าบ่ควรเมื่อเสพสร้างเมืองบ้านสิเก่าหมองโอ้ยผิดตามของโบราณแล้วอย่าสำอ้อยแม่นเว้า โอ้ยโอ้ยแม่นสิเอาน้ำอ้อยอ้อยเว้ากะบ่เอานะเฮาบ่เสียดายด้วยนครทองกำบ้านเก่าขอให้คนพวกเผากับทั้งฝูงโคตรเสือให้เมื่อสร้าง แจ้งนครให้เมื่อสร้าง แจ้งนคร โอ้ย อันว่าเมืองหลวงกวงทรัพย์สินสมบัติทั้งปวงเฮาบ่ได้เอื้อเอาคนพวกเปล่าและเสนาไพบ้านบ่มีของว่าเกี่ยวนำโอ้ยแนวเป็นของผ้ามันในหัวใจของเฮามันบ่ได้ปีกแบ่ง ขออภัยเด้อพ่อขออภัยเด้อ ยแม่ข้านี่ฮับขันนิมนต์ของพวกท่านนี่บ่ได้อยากอายบ้านเพิ่นสิยัน เฮาจึงหันหลังให้บ่เหลียวแลเบิ่งพวกไผเฮานี่เมื่อบ่ได้เมืองบ้านสิลมหลวงคนเกตขวงเพิ่นหากุโทษว่าเฮามีหมื่นสันบ่หอนให้ว่ารักขันใจกะสันถึงความให้ความจำเป็นเพิ่นก็บ่ให้อยู่ขอให้พญาตนปูกับทั้งฝูงโคเสือ ให้เมื่อสาง แห่งนาค รในเมื่อสาง แห่ง นาคร โอ้ยโอ้ยอันเดิม
ว่าเกินลงเป็น
คืนบ่แม่ คืนซะเนาะ เมื่อนาน พระเวสสันตรราชเจ้า ตนนอโพธิญาณก็จึงกล่าวคำคุณ ต่อเสนา ธรรม โอ้ยข้าวนี้จำเป็นแล้วฝูงคุณโยมพร้อมกันแอวเสียงพ่อแม่ให้อยู่เจ้าเจ้า นะยกมือพร้อมว่าพำกันนะทั้งกันหาชาลีลูกพ่อนั้นทั้งสองก็เห็นชอบนะขอบว่าพระพ่อเจ้าละทั้งเงาเมียงมาสี กันหาชาลีพร้อมพนมก่อนไหวพ่อพระเวสสันดรเลยอดบ่ได้ใจขาดอกอ่อนลง แสนที่เฮาขัดของเสนาเอ้ยสองเอาอาตมาเห็นว่าพ่อแม่เจ้าไว้นำวายว่าเนียวอนพญาทอนนำเศร้าเสื้อเสนามาทูลเกตพระเวสสันดรเลยอดอยู่บ่ได้ดอกจำให้ว่าห่างกันพระองค์คือสมคิดไว้หับเอาขันนิมนต์ของผู้อภัยหับเอาขันดอกไม้ไว้ย่อขึ้นว่าใส่หัว พระองค์ก็จึงบายเอาผ้า ขาวมาตุ้มทายกระจมสุดเขตเก่าละหันหน้าใส่ไผ่โพ นนะพระองค์ก็จึงละเครื่องรัดสีไว้ราสินสีออกลาสิกขาจากคุณบวชแล้วสิคืน เข้า สู่นครสิคืนเข้า สู่นคร เดิมเออแต่ว่าตอนสำคัญอาตมาสิขอ สัญญามันทั้งโยมสิใดบ่อาตมาสิขอสมบัติสิท่านต่อปาเตมาบวชสร้างเงินเสียงกะบ่มีขันยินดีสิให้คิดบนสร้างนครทองตุ้มพวกไผ่ลังเถื่อคนผู้หายสิมาขัวเที่ยวขอจากสิมีหยังให้จนใจสิท่านทองเนี่ยพระเวททุกอิหลีทุกตลอดมอดให้โยมให้จังสิมีขันว่าตามนี้ของมีฝูงคุณโยมพร้อมกันแพ้พ่อให้อาตมาได้เห็นเน่ สิย่อขันดอกไม้ เอ้ยเดี๋ยวนี้ แม่นเต้าขึ้นขันเดียวนี้ แม่นเต้าขึ้นเออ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  เดิ
สาธุ
ม